สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูพลอยตะวันศรีคงหรือคุณครูเมย์ค่ะ
และคุณครูธารรัตน์ทองสุขหรือว่าครูโบนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องรู้จักผักผลไม้ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองมาให้เด็กท่องค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปท่องพร้อมกันเลยค่ะ
กินผักและผลไม้ ร่างกายแข็งแรง กินแล้วแก้มแดง มีแรงแข่งขัน ผักผลไม้นานา ร่างกายเรานั้น เติบโตแข็งแรง
จากคำคล้องจองที่เราท่องผักและผลไม้มีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเคยทานทั้งผักและผลไม้ แล้วคนที่เคยทานผักผลไม้เป็นประจำก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงมากๆ
แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าผักและผลไม้ มีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าอยากทราบแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
ผักเป็นพืชที่เกิดจากเมล็ดงอกขึ้นมาเป็นลำต้น มีใบอยู่บนดิน และรากฝังลึกลงไปในดิน ส่วนใหญ่แล้วผักจะสามารถทานได้ทั้งราก ลำต้น ใบ รวมถึงดอก ส่วนที่แตกต่างจากผลไม้ก็คือ ผักไม่มีเมล็ดอยู่ในส่วนที่เราจะรับประทานนะคะ และมักมีคำว่าผักนำหน้าชื่อเวลาที่เราเรียก เช่น ผักกาดขาว ผักคะน้า ผักบุ้ง ส่วนผักที่ไม่มีคำว่าผัก ทานได้เกือบทุกส่วนเลย เช่น แครอท บรอกโคลี หอมใหญ่ จัดเป็นผักเหมือนกันนะคะ ผลไม้ เป็นพืชที่มีการออกดอกแตกต่างจากผักก็คือ ผลไม้เกิดจากดอกไม้ของพืชและมีเมล็ด เช่น แอปเปิ้ล แตงโม ส้ม และมีพืชบางชนิดที่เด็กๆอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นผักนะคะ นั่นก็คือ มะเขือเทศ ฟักทอง ข้าวโพด จัดเป็นผลไม้นะคะเด็กๆ เพราะว่าเขาออกผลมาจากดอกของพืชนั่นเองค่ะ
วันนี้คุณครูก็มีนิทานมาฝากเด็กด้วยนะคะ ชื่อนิทานเรื่องข้าวสวยข้าวต้ม กินผักผลไม้ขับถ่ายดี ถ้าเด็กพร้อมแล้วไปชมนิทานกันเลยค่ะ
ข้าวต้มกินแต่ของโปรด ของมีประโยชน์ ส่ายหน้าบ๊ายบาย แถมยังไม่ค่อยดื่มน้ำ เททิ้งประจำ เสียดายเสียดาย ตอนเช้าตื่นช้าทุกวัน นั่งอึไม่ทัน กลัวไปเรียนสาย เข้าห้องน้ำได้เดี๋ยวเดียว รีบเร่งจริงเชียว จนไม่ขับถ่าย พักเที่ยงดื่มน้ำอัดลม และกินขนมของหวานหลากหลาย กินจนตัวแน่นพุงป่อง เริ่มจะปวดท้อง อึดอัดร่างกาย จะไปห้องน้ำสักหน่อย แต่เพื่อนก็คอยชวนเล่นจนบ่าย หมดเวลาพักกลางวัน ไปอึไม่ทัน อั้นไว้อั้นไว้ ข้าวต้มน่าเป็นห่วงเชียว ดูแล้วซีดเซียว เหมือนไม่สบาย คุณครูอาสาจะช่วย ถ้าหนูเจ็บป่วยก็บอกครูได้ ข้าวต้มค่อยๆยอมรับ อึไม่ออกครับ ก้มหน้าเอียงอาย ครูจึงช่วยบอกวิธี ให้ทำตามนี้ ท้องผูกเดี๋ยวหาย เริ่มจากต้องเปลี่ยนขนม ลูกกวาดลูกอม เป็นผลไม้ กินผักประจำทุกวัน กากใยในนั้นจะช่วยขับถ่าย ดื่มน้ำเปล่าให้บ่อยๆ น้ำหวานดื่มน้อย ไม่ต้องเสียดาย เลิกดื่มพวกน้ำอัดลม เปลี่ยนมาดื่มนม ดีต่อร่างกาย ขับถ่ายให้เป็นเวลา ตอนเช้าดีกว่า นั่งอึสบาย แต่ถ้ายังอึไม่ออก ไม่เป็นไรหรอก เวลาอื่นได้ ถ้าทำตามที่ครูบอก ยังอึไม่ออก ท้องผูกไม่หาย ควรรีบไปโรงพยาบาล อย่าทิ้งไว้นาน เดี๋ยวเป็นโรคร้าย ทุกคนถ้าทำตามนี้ ร่างกายจะดี ขับถ่ายง่ายดาย ท้องโล่งก็มีความสุข ได้เล่นสนุก สบายสบาย 12 ผักผลไม้อร่อยช่วยขับถ่าย หัวไชเท้า ใบตำลึง ผักบุ้ง ผักกาดขาว มะเขือม่วง กะหล่ำดอก สับปะรด แอปเปิ้ล กล้วย มะละกอ ลูกพรุน ลูกแพร อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆ และออกกำลังกายด้วยนะจ๊ะ
จากนิทานที่เด็กๆได้ฟังนะคะ น้องข้าวต้มเป็นอะไรคะ
ปวดท้องเพราะว่าขับถ่ายไม่ออกค่ะ
และทำไมน้องข้าวต้มจึงปวดท้องคะ
เพราะว่าน้องข้าวต้มรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เช่น น้ำอัดลม ขนมหวาน และไม่ชอบดื่มน้ำเปล่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ดังนั้นถ้าเด็กๆไม่อยากปวดท้อง และท้องผูกแบบน้องข้าวต้มนะคะ เด็กๆจะต้องรับประทานผักและผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ขับถ่ายเป็นเวลาค่ะ
วันนี้นะคะเด็กได้เรียนรู้เรื่องรู้จักผักผลไม้ไปแล้ว ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ หนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็ก เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 17 นะคะ รู้จักผักผลไม้ ให้เด็กวงกลมล้อมรอบภาพผักผลไม้ที่เด็กเคยรับประทานนะคะ ด้านบนเลยนะคะก็คือผลไม้มีอะไรบ้างคะ มีมะม่วง ส้ม กล้วย และแอปเปิลค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นผักนะคะ ก็จะมีหัวหอม มะเขือเทศ กะหล่ำปีนะคะ แล้วเด็กก็วงกลมล้อมรอบภาพผักผลไม้ที่เคยรับประทานค่ะ ต่อไปนะคะ หนังสือภาษาไทยพัฒนา ให้เด็กเปิดไปหน้าที่ 9 นะคะ เขียนพยัญชนะลงในช่องว่างให้ได้คำที่มีความหมายตรงกับภาพ นี่ก็คือส่วนประกอบของร่างกายนะคะ ก็จะมีหู คิ้ว จมูก ตา ปาก มือ เท้า ขา และแขนค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กเติมพยัญชนะลงในช่องว่างให้ได้คำที่มีความหมายนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือหูเด็กก็ใส่หอหีบลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเด็กก็ทำให้ครบทุกข้อนะคะ ต่อไปเปิดไปหน้าที่ 10 ค่ะ เรียนรู้สระ เด็กอ่านตามคุณครูนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รอรึ รอรือ ลอลึ และลอลือ เมื่อเด็กทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูชมด้วยนะคะ
อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูเมย์และครูโบต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ